เอ้ย เนาะ
สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่มี่น้องๆทุกคนนะครับ พบกับผมคุณดิฟในรายการ Sunny Channel อีกเหมือนเดิมนะครับ
ลายมึงอ่ะมันชวนไม่ได้ เข้าใจป้ะไอ้นี่น้องชายน้องเหี้ย
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมเศรษฐีนะครับ เล่นพอ
เอาเดี๋ยว
เล่นพอขำๆนะ
นี่มึงใช่ไหม
เออ
แล้วกูกดชวนไป เข้าไปดิ เข้าไปในไลน์มึงสิวะ
แป๊บนึงครับ
จะได้ไหม ก็ จ้ะ มึงก็เล่นอยู่นะ ใช่ไหม
เราก็จะมาเล่นกับคุณเคนนะครับป้าจอย นี่ไง
มามามา มึงสร้างห้องเองเลย ออกก่อน เล่นสองเอ็มพอ
เอาแข่งเดียวเหรอ
เออ บ้านไหนพอจะเล่นเป็นทีมกับกูว่างั้น
เอา จะเล่นเป็นทีมกับมึงอ่ะ
อ่ะ มันจะมีคนเข้ามาให้มึงเนี่ยกดชวนกู เอา ไม่เห็นจะขึ้นเหี้ยอะไรเลย ชวนมาหน่อยดิ
นี่เพื่อนชวนนี่ไม่รับมาเออโอเค
เดี๋ยว ชวนมาไหม จะค้นหาทำเพื่อ
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่มีคนเล่นหรอก
ไม่อยู่ใกล้กับกูอ่ะ พอมึงอยู่ทีมเดียวกับกูแล้วค่อยไปสุ่มอ่ะ จับคู่แบบสุ่ม
ซุ่มยังไง แบบไหน
ไปหาคนอื่นอ่ะ มา
อ่าได้
เปิดบลูทูธ
รอแป๊บ
เปิดบูมึงซะ
ขอเข้าใหม่แป๊บหนึ่ง อย่าบอกนะว่าได้เริ่มใหม่หมด
เปิดบลูทูธยัง
จะเปิดทำไม
เปิด
อย่าเพิ่งกูยังไม่เข้าเกมเลยพี่
เปิดยังถาม
ยังเปิดบลูทูธเหรอ
อืม เปิด พอคลิปแป๊บนึงครับ
แล้ว
แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ ปิดบลูทูธป่ะ ปิด
จะเปิดทำไมล่ะเออ
ปิดเพื่อหา เปิดเพื่อหาคู่กันง่าย ไปครับ คุณเคนเตรียมพร้อมยังครับ
สุ่มการ์ดปั๊บ
ผมไม่สุ่มนะครับผมผมโชคดีเหรอครับ ผมโชคดีเหรอครับ
สุ่มไว้
เร็ว
สุ่มไว้ เน็ตมันกาก เอ้า
เจอกับคนอื่นแล้ว เคนเตรียมพร้อมซัก เคนไม่ต้องสุ่มหนาไอ้พวกขี้กากทำไมสุ่มเอาอ่ะ
พ่องบ่
ก็บอกไม่ขี้กากไม่สุ่มเลย มาดูกันว่าใครจะได้ตายห่าก่อนเย้กูได้เล่นเป็นคนแรก
กูได้เล่นคนที่สามสัตว์
เนี่ยเนี่ยมีอาวุธอ่ะอาวุธลับอ่ะเนี่ยอาวุธลับของทีมเลยนะเนี่ยครับผมเนี่ย สุดยอดนี่
มึงดูเขาที่ A กับ S บวกของเราแม่ง A กับ A บวก
เปิดมานี่ตกบาหลีตายห่าเลยครับ โดนแบบตัวที่ผมเล่นมันชื่อว่าอะไรวะเคน วิสาดนะครับวิสาด อย่างโหดนะครับอย่างเร็วอย่างเข้มครับ ไอสัตว์ตกทำไมว่าใครวะเนี่ย อ๋อ
กูแหละไอ้เหี้ย
บอกเคน
กูบอกดิ
อ่า
เดี๋ยวกูบอกตาแรกอย่าเพิ่งซื้อเมือง
มา
มึงตกเกาะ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 ที่คล้ายๆทะเลนะตกให้กบตกให้ครบเออซื้อเลยซื้อเลย
ไอสัตว์ fucking
ซื้อมันจะถ้าได้ครบปุ๊บเราชนะเลย อย่าบอกว่าพ่องอ่ะ แต่งงานปาร์ตี้ เชื่อดิมันเลือกอันนี้ เฮ้ย พ่องบอก
ทำไมไม่ตกฮาวายเนี่ย
ไม่รู้
fucking
ถูก
เคมันไปไกลแล้วเด้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวโดดิมึงได้เงิน
มันซื้อต่อ
อืม อย่าเอาเมืองฉันไป เยโดดิฟ ในที่ไปแล้วห้องอ่ะ
นี่
ไปไหนไปทางไหน
นี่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 ดีกว่า
ไปไหน ไปทางพ่อง
ที่คูณสองอ่ะ
มาไปไปภูเก็ตไปภูเก็ต
ไปที่คูณสองดู
กูจะไปตรงเกาะเข้าใจไหม
เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เกาะอ่ะ
ไม่เอามันจะเอาก่อน กูจะภูเก็ตไม่ก็ฮาวาย
เคส
เย็ดเคเอาตรงใกล้ๆก่อน
เอาอะไรดี
ฮะ
ก้อยเนาะ
หัว บอกให้เอาใกล้ไอ้เหี้ย
หัวไหม มึงเอาอะไร
เอาหัว
งั้นกูก้อย
เอาพ่อมึงบอกเหรอ
<laughs> เอาเลย
กลัวก้อย
อืมกลัวหัว ถูกซะ
อย่าโด
<laughs> แม่งยังงงเลย
แม่งโหดแน่วะ
เมื่อกี้นี่ทายอะไรไม่ถูกเลยเนาะ มาดิเฮีย อย่าโหดอย่าโหด
ไอ้เหี้ยนี่มันตก
อย่าโชว์อย่าโชว์กากอย่าโชว์กากดิ
นี่ถึงกับรวยเลยทีเดียว อย่าโดมยังตกเกาะฮาวายกูนะ
ไอ้เฮียเอาแล้วมึงอ่ะ มึงทำไมไม่เอานี่ก่อนวะ
ไม่เอาอ่ะมึงอยู่ใกล้ที่สุดมึงเอาให้ได้สอง
เฮ้ย
เอาให้ได้สองดิ
กูไม่มี item ไม่ได้สุ่ม item มาดิ มาของกูอ่ะ
แม่เมีย
ของกู ของกู
แลนด์มาร์คแม่ง
ของกู ฮ่าของกู
เย็บเสร็จแล้วเราเอา เดี๋ยวกูไปเอานี่ก่อนเนี่ยเอานี่ก่อน โค้งบอกอุ้ยอีกสองก็ไม่ให้กู
ซื้อเลยซื้อเลย
นี่ใช้การป้องกัน
เอาอีกเอาอีก
เยดเดอร์
ทีมเราได้เปรียบเห็นๆเลยนะครับตอนนี้ แต่อาอาจจะแพ้ก็ได้แม่งตกเลยที่มันไอ้เหี้ย
มันสร้างแลนด์มาร์กดิ เงินมึงอะเงินมึงอะ
ช่างแม่งกูเป็นคนอย่างนี้แหละกูเล่นอย่างนี้แหละ
เอาแล้วมันจะไปตกตรงไหนล่ะทีนี้
กูว่ามาเอานี่วะ
สัตว์
<laughs>
มึงเลือกมันตรงไหนมึงเลือกให้มันตรงไหน
ไม่กูไม่ได้เลือกให้มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกมันให้ ตรงนี้ตรงนี้นะเพื่อน อย่าดู อุ้ยเหี้ย
บอกแล้วกูไม่ต้องซื้ออาวุธกูก็มือหมานได้ เฮ้ยเคน
ให้มันตกดิให้มันตก
มันก็มาดิมันก็มาทางนี้
โค้งบอกไม่ได
เคนมัน้ก็มานี่ดิ
เสียดายจังอะดีภูเก็ตภูเก็ตภูเก็ต
มันมา มันมาภูเก็ตแน่
เชื่อกูเหมือนใช่ว่านั่นแหละมันต้องมาภูเก็ตอ่ะ อุ้ย ของใครอ่ะโอ้แม่ง
เคนกูจะเอาให้ตกกูไม่ได้สุ่ม item
โอ้ยโด
เชด เกือบ
มันเป็นเกมที่เหี้ยที่สุดเลยที่เคยเล่นมาเนี่ย
เฮ้ยมันไม่เลือกไปที่ไหนวะเคน
เออ
มันไม่เลือกว่ะ
สงสัยมันไม่อยากเสียเงิน
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไอ้สัสใครจะไปทอยได้หนึ่งวะ
เดี๋ยวเลือกเลือกให้มันก่อนดิฟเลือกตรงสิงคโปร์หน่อยดิฟเลือกให้มัน
ฝากต่อด้วยนะ
ดิฟเลือกตรงสิงคโปร์ให้มัน
เย็ดเตะเกาะอัง
เยโด
ไอ้เหี้ยนี่
ทำไมนี่มันไม่ไปไหนเลยวะ
เออกูว่าอยู่ว่ะ มันเล่นอัตโนมัติเคนเน็ตมันไม่ดี
อย่าไปเอาภูเก็ตนะมึง
เออดีนะเคนมาได้ไกลอยู่นะ
อย่าไปภูเก็ตนะมึงไอ้เหี้ย เอา <laughs> โง่
คอมแม่งเล่นกวนตีนว่ะ
ดิฟให้มันตกภูเก็ตดิฟให้มันตกภูเก็ตโอ้ยเหี้ย
เยสเอาอีกละเอาอีกละเอาอีกละอะไร มึงเอาอะไร มึงเอาอะไรกูถาม
หัว
กูก้อย ขอให้ถูกขอให้ถูกขอให้ถูกช่วย คราวนี้มันน่าจะเชื่อมึงอ่ะ
หนึ่ง เย็ดแม่ เดี๋ยวพี่ผมขอให้ตกภูเก็ตพี่
ใครตกภูเก็ต
โอ้แม่เจ้าเอาไหน
หัว
เอาหัวก็หัววะ
ผิดชัวร์ กูหวังให้เอาตรงข้างหัวกู
แพ้แล้วเออตรงข้ามนะเราสองคนอ่ะเฮ้ยที่มาเล่นอัตโนมัติทั้งสองคนเลยว่ะ
เคสเราชนะเหยี่ยมเหยี่ยมไอ้กะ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  มึงให้กูตกเครื่องบินเดี๋ยวกูไปให้เคน
เออภูเก็ตภูเก็ต ชนะแน่นอนสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแป๊บเดียวเนี่ย แม่ก็ตกที่คูณสองให้มันครบทั้งหมดอ่ะชนะ
โอ้ fucking shit
มึงไปไหนของมึงอ่ะให้มันได้สองเพื่อนของเราอ่ะ ไป
เอาที่เคน เอาที่เคนเอาที่เคน
เก้า
อย่าโอ้ใช่ทำไม
กูลืมกดผิด กดปิดครับขอโทษครับเอ้ยอุ้ยดิฟเราจะชนะอยู่แล้ว ไอ้เหี้ย อันนี้ที่ใครเนี่ยนี่วันนี้ที่ใครเนี่ยของเราไหมเนี่ย อันนี้ของเราไหมเนี่ย
สีฟ้าของเรา
ไอ้เหี้ย ว้าแถวนึงเป็นของเราหมดแล้วดิฟ
กูไม่กูไม่แน่ใจว่าของเราไหม
ของ
ไม่ใช่ของเรา
โอ้ สัตว์เอ้ย
ช่างมึงอ๋อให้มึงรวยแค่ไหนมึงก็ต้องแพ้พวกกู
อ้าว ที่กู
ซื้อ ซื้อต่อ
มันไม่มีเงินพอมั้งมันไม่ซื้อว่ะ เฮ้ยคอมแม่งกะ เก็บไว้สิครับ
เคนไปให้ได้นะเคนไปให้ได้นะเคน
นี่มันโชว์ไหมว่ากูได้การอะไร
โชว์
อ้าวเหี้ย
เฮ้ยเคนไอยาตกแลนด์มาร์ค
ไอ้เหี้ยของใคร
ของกูกูไปสร้างไว้ตอนนั้นน่ะ
โอ้แม่งไม่ตกของกูเลย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเก็บไว้เก็บตังค์ไว้โอ้ แม่งตกตรงไหนแม่งก็ซื้อเลยเนาะ
คนคน แบบกูเนี่ยเล่นเกมเศรษฐีมันต้องเล่นอย่างนี้
แล้วก็แพ้ทุกที
เย้ไปละ
เยดโดมึง ไม่ตกไม่เหลือแล้วครับตานี้ เย็ดเค ซื้อไหม
ซื้อดิที่คูณสองเลยนะเว้ย มึงมีคุกกี้มึงไม่ซื้อลูกเต๋าคุกกี้มาเหรอ
ไม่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 ซื้อ
เยมตก
ของกู
ของใคร้
โอ ย
อู้
เย็ดแมวดิฟซื้อต่อได้ไหมไม่ได้เงินไม่พอ
ดู อืม
<laughs> บอกแล้วเก็บเงินไว้ เอาแล้วนะทุกคนในเวลาทอย ทำไมได้โอ้ยดิฟ อะไรวะเนี่ย
กูอาจจะได้ก็ได้
เออ ยังเหลือมึงใช่ไหมดิฟ อุ้ย
ไม่เฮียอย่าอย่า เงินไม่พอทำอะไรมันนะ
มึงดูเงินมันดิ
อืมไปไกลเลยกู
สร้างแรงมวยหัวครับ
เอาเราก็ชนะได้ไงก็ไม่รู้นะครับคุณเคนไปตกที่แถวๆนี้ครับ
สิงคโปร์ครับสิงคโปร์ กูซื้ออ่ะกูซื้อสิงคโปร์
แล้วเราก็ได้
นี่อยากกูได้ที่หนึ่งเอาไงดิเอาไง นี่ได้สามร้อย ลุ้นกล่องดิเออ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่
สักรอบ